ออกรถเจ็ดบาทผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาฟรีดาวน์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ จัดโอนประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปีรับประกันโครงสร้างโชว์หนักโชว์น้ำรับซื้อคืนนะครับ จัดไปยาริสคันนี้ครับ เอทีปี สิบแปด สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทตลอดสัญญาครับยาริส เอทีครับโอ้โห ปี สิบแปด สีดำครับ สวยเดิมฮะแอร์แบ็กนี่ครับเกียร์ออโต้นะครับ เอทีนะครับ เซ็นเซอร์หลังครบสีดำนะครับ ขออนุญาตพาชมห้องเครื่องสักนิดหนึ่งฮะวันนี้สวยใสจริงๆนะฮะไม่เคยติดแก๊สเดิมหมดนะครับ สองแสนสี่ ครับรีบมาเอาครับมีคันเดียวครับแย่งกัน หูดับไฟไหม้นี่ครับ เดิมหมดครับเมจิกหน้าเครื่องอยู่ครบนะครับคันหน้าคันบนก็เดิมหมดทุกอย่างเดิมหมดเลยสวยเดิมนะครับวันนี้นำเสนอขายนะครับป้ายแดงห้าหกแสนเอาไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทออกรถเจ็ดบาทผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาฟรีดาวน์แน่นอนอยู่แล้วนะครับจัดโอนประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีรับประกันโครงสร้างโชว์หนักโชว์น้ำรับซื้อคืนนะครับสนใจทักด่วนนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทกับยาริส เอที วันนี้จัดไปเลยครับแสงรุ่นสุดท้ายคุณมากรุ่นสองครับ